ลงรู้อะ
ตอนนี้มานอนอยู่กับน้องน้ำตาลนะคะ อยู่ที่โรงแรมไม่ใช่ค่ะ โรงพยาบาล กินองุ่นของผู้ป่วยไปแล้วหนึ่งกล่องค่ะ น้ำตาลกินอะไรไม่ได้ คุณแม่ก็กินแทนหมดค่ะ ตอนนี้อุ้ยอ้ายก็นอนเบียดตรงนั้นเห็นตาดาค่ะ เห็นตาดาค่ะ ส่วนตรงนั้นก็น้องน้ำตาลนะคะ พยาบาลกำลังดูแลน้องน้ำตาลอยู่
โอ้ย FC เป็น
โรงพยาบาลดูแลดีมากค่ะ นะคะ
เป็น
มีประกันนะดี แต่ใครยังไม่มีประกันเขาต้องเป็นประกันจ้า
เมียเพิ่นนั่น
อุ้ยอ้ายทำประกันให้หน่อยนะพรุ่งนี้นะ
บ่ฮอเขา
เพราะว่ามีประกันมันดีนะมุเจ้า ตอนนี้ก็เป็นอะไรมาก็ไม่มีประกันเลยนะ
เมีย เปียกเปียก อู้
อุ้ยอ้ายคุยกับผู้บ่าวอยู่
จะท้องสิเตะ
นี่ค่ะ เราอยู่โรงพยาบาลค่ะไม่ใช่โรงแรมนะคะ
แต่พวกว่าบวกไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บนลิฟต์นะ กำลังจะไปหาน้องน้ำตาลค่ะ มากับคุณอุ้ยอ้าย คุณอุ้ยอ้ายตะกร้าปิวเครียดหนักเลยค่ะ ต่อนะตะกร้าปิวค่ะ ไปเรียบร้อยแล้วจ้าวันเว้นวันนะคะ จะไปต่อไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ต่อมีปัญหานะคะ อีก2 วันเราถึงจะ ขายของได้ค่ะ ขายหน้าเพจค่ะ ต่อชะงักไปก่อนจ้า
อ๋อ
ต่อชะงักไปก่อนนะคะ เพราะว่า เข้าทางเพจแต่ตอนนี้มาเยี่ยมน้อง
ตอนนี้ก็อยู่ในลิฟต์แล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้รู้สึกจะทำแข่งฉันทุกอย่างเลยนะ
เข้มมาเลชั่นไปแล้วนะคะทุกคน
รู้สึกว่าจะแข่งฉันมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้อง น้องน้ำตาล808นะคะ ชั้น8ค่ะ ชั้น8นะคะ
ฮัลโหล น้ำตาล เป็นไงบ้าง
น้ำตาล
ลงรู้อะ
ตอนนี้มานอนอยู่กับน้องน้ำตาลนะคะ อยู่ที่โรงแรมไม่ใช่ค่ะ โรงพยาบาล กินองุ่นของผู้ป่วยไปแล้วหนึ่งกล่องค่ะ น้ำตาลกินอะไรไม่ได้ คุณแม่ก็กินแทนหมดค่ะ ตอนนี้ อุ้ยอ้ายก็นอนเบียดตรงนั้นเห็นตาดาค่ะ เห็นตาดาค่ะ ส่วนตรงนั้นก็น้องน้ำตาลนะคะ พยาบาลกำลังดูแลน้องน้ำตาลอยู่
โอ้ย
โรงพยาบาลดูแลดีมากค่ะ นะคะ มีประกันนะดี แต่ข่อยยังไม่มีประกัน เขาต้องเป็นประกันจ้า อุ้ยอ้ายทำประกันให้หน่อยนะพรุ่งนี้นะ เพราะว่ามีประกันมันดีนะมุเจ้า ตอนนี้ก็เป็นอะไรมาก็ไม่มีประกันเลยนะ อุ้ยอ้ายคุยกับผู้บ่าวอยู่
จะท้องสิเตะ
นี่ค่ะ เราอยู่โรงพยาบาลค่ะ ไม่ใช่โรงแรมนะคะ
แต่เพราะว่าบอกไง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ